ครับผม <coughs> มื้อนี้ก็ว่าพอผมคือเก่ารีวิวอาหารคือเก่าครับ แต่มื้อนี้ครับ ยามมื้อแลงสิบ่เป็นผัดหมี่ครับผม แต่ว่าสิเป็น ผัดผักคันว่าผัดผักก็บ่แม่นผัดผักคันว่าผัดเนื้อก็บ่แม่นผัดเนื้อ เพราะว่ามันมี เนื้อแล้วก็มีผักแล้วก็มีอิหยังนี่ ชิมมันก่อนครับ ตกไก่เนาะบัด เอาเดี๋ยวผมตั้งชื่อเองนะครับอันนี้ ผัดหมูใส่กวางตุ้งครับผม นี่อันนี้ผักกวางตุ้งนี่ครับนี่หน้าตาเป็นสีนี่นี่ แล้วรสชาติผักกวางตุ้งกับ ผักกาดบ้านเฮาเอาดีๆนี่เองผักกาดหินนี่แหละ อันนี้เป็นหยังเท่านี้ อันนี้เต้าหู้เต้าหู้ครับเต้าหู้ นี่หมูแดงไม่ต้องสืบหรอกนี่หมูแดงนี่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  อันนี้ยังสงสัยอยู่เป็นหยังนี่บ่รู้เลย
Wow.
มาอื้อบ่ นี่แหละบักพริกมีซ้ำนี่ นี่ พริก อันนี้ก็ถั่วงอกคือเก่าครับ มันมาเบิ่งจานกินแบบ บ่ชินเลย นี่ส่วนผม นี่แหละใส่เข้าไปบ้ามสิ มีสมพักน้ำครับผม เนาะเนี่ยอะไรก็มีหลายอย่างเลยนี่ เว้ย รสชาติของเนื้อนี่ก็สิเป็นแบบ คล้ายๆเนื้อแบบคล้ายๆข้าวตากแห้ง ตากแห้งแต่ว่ามันแห้งบ่เบิดคักอะมันสิเป็นกลิ่น มันเหม็นจักหน่อย นี่เนื้อนี่ครับเบิ่งเอารสหนูตากแห้งแบบเดียวกันเลย เพื่อหัว อันนี้เมนูหยังเม็นมาบอกผมนั่นไปเลย
Oh no!
แต่รสชาติก็คือเก่าครับจืดๆ อันนี้เต้าหู้กิน เมื่อเอารวด พาวัดป่า
Wow.
เดี๋ยวพี่น้องให้พาวัดป่าเบิ่งเอา แต่ว่าเขา ของเขานี่ มันจะ เม็ดสันๆป่วงๆยังไงก็บ้านเฮาครับบ้านเฮาสิเป็นเม็ดยาวๆเนาะเขาเจ้านี่เหรอ นี่ทำเหนียวพริก บดถ้วยมีสำเนียงพริก ผมว่า น้ำปลาแทบจะบ่มีเลย รสดีก็แทบจะบ่มีเลยในนี้ แต่ก็ แซ่บคือเก่า ถ้าเป็นบ้านเฮานี่สิปรุงจัดกว่านี้เชื่อผมโลด
Wow.
ปรุงจัดอีหลี นะ ผมบอกเลยว่าปรุงจัดแห้ง นะ มื้อนี้ครับเนื้อนี่ เขาอาจจะมาหมักไว้ให้มันมีกลิ่นนิดหน่อย แต่บ่เหม็นแห้งเหม็นหน่อยนึง อร่อย